สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เอา power bank หกสิบห้า วัตต์ที่วางขายในท้องตลาดมารีวิวให้ชมนะครับ คลิปนี้มาพร้อมกับ power bank สอง ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Essager เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็น power bank ความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถชาร์จ ยู เอส บี ซี ได้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ มี ยู เอส บี ซี ที่เป็นสายพร้อมใช้งาน ตัวนี้เป็นหิ้วได้ แล้วก็สามารถถอดแล้วก็ดึงสายตัวนี้ให้ยาวขึ้นมาเพื่อใช้ ยู เอส บี ซี ตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ซี สะดวกมากสำหรับตัวนี้ราคาประมาณ หนึ่งพัน เศษๆนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแถวๆนี้นะครับ โดยรวมตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ สามารถชาร์จให้กับ Tenda สี่ จี Router ได้ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆได้ด้วยนะครับ ส่วนพอร์ตที่เป็นฝั่งนี้เนี่ยสามารถเสียบ ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวอุปกรณ์ต้องการความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้งานได้ดี ผมใช้กับตัวที่เป็น Tenda เนี่ยครับ ได้ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างโอเคสำหรับ power bank ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับขนาดเล็กๆ แบบนี้มันสำหรับพกพานะครับ ชาร์จกับ Notebook ได้ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่า Notebook คุณเปิดอะไร เปิดโปรแกรมอะไรใช้งานหนักหรือเปล่านะครับ สำหรับรายละเอียดผมเคยรีวิวเอาไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใช้งานได้ดี ใช้กับ Notebook ได้แน่นอน ใช้กับแท็บเล็ต iPad Android ได้ ชาร์จเร็ว iPhone นะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ แล้วก็สามารถชาร์จ Notebook ได้เต็มๆ หกสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยืนยันว่าใช้งานได้ดี แต่ประจุจะแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เอาไว้สำหรับพกพาเลยตัวนี้ ส่วนตัวนี้ได้มานานแล้วครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Baseus นะครับ หกสิบห้า วัตต์เช่นเดียวกัน ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดี ผมใช้มานานแล้ว แต่ว่าข้อเสียเล็กน้อยก็คือมันหนักนะครับ น้ำหนักน่าจะสองเท่าของตัวนี้ Essager หนึ่งหมื่นห้าพัน Baseus สามหมื่น นะครับ น้ำหนักก็เท่าตัวเลยครับ ตัวนี้ครบทุกฟังก์ชัน ให้พอร์ตมาทั้งหมด ห้า พอร์ตนะครับ ในการจ่ายไฟนะ ตัวแรกจะเป็นพอร์ต ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ แล้วก็ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ แล้วก็ฝั่งนี้ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ ส่วนพอร์ตสุดท้ายเป็นพอร์ตที่ชาร์จได้ทุกอย่าง ผมชาร์จ Tenda สี่ จี Router มาแล้วนะครับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ อะไรพวกนี้ได้หมดเลย ถ้าเป็นพอร์ตเบอร์ สี่ ตัวนี้ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ครับ ตัวนี้จ่ายไฟได้เต็มที่คล้ายๆกัน แต่ ยู เอส บี ซี เนี่ยก็จะชาร์จเร็ว Notebook แล้วก็แท็บเล็ต iPhone สเปค ในการจ่ายไฟเทียบเท่ากันเลยครับ สอง ยี่ห้อนี้ Essager กับ Baseus นะครับ เป็นตัวที่ผมเลือกมาแล้วนะครับ ตัว Essager ฝั่งซ้ายจะให้พอร์ต ยู เอส บี ซี มา สอง พอร์ตนะครับ ก็คือพอร์ตนี้ แล้วก็สายตัวนี้สามารถใช้ได้เท่ากันนะครับ ส่วน ยู เอส บี เอ ให้มาหนึ่ง Baseus จะให้ ยู เอส บี เอ มามากกว่านะครับ พอร์ตที่ Baseus ตัวทางขวาให้มาก็คือจะมี ยู เอส บี ซี หนึ่ง พอร์ตนะครับ สีส้มนะ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี เอ สีดำ สาม พอร์ต มีสีส้ม หนึ่ง พอร์ตนะครับ หมายความว่า ยู เอส บี ซี หนึ่ง กับตัว ยู เอส บี เอ สีส้มเนี่ยเทียบเท่ากัน แต่เป็นคนละชนิดเท่านั้นเอง นะครับ ถ้าอยากได้จำนวนพอร์ต ผมก็แนะนำฝั่ง Baseus นะ แต่มันก็หนักนะ ราคาก็เกือบๆจะ สอง เท่าของ Essager เลย Baseus อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะ ส่วน Essager เนี่ยอยู่ที่ประมาณ พัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ คุณก็เลือกตามชอบนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ชอบพกพาชอบตัวเล็กๆก็ Essager ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าชอบเดินทางน้ำหนักเยอะได้ไม่มีผลอะไร แล้วอยากได้พลังงานเต็มๆ สามหมื่น มันเยอะมากนะครับ สามารถชาร์จ Notebook ได้ยาวๆเลย ส่วนชาร์จ iPhone ชาร์จแท็บเล็ตเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ หลายรอบครับ ถ้าเกิดเป็นฝั่ง Essager เนี่ยก็ได้ สองถึงสาม รอบนะครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ ห้าถึงหก รอบเลยนะครับ เต็มๆเลยนะ หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ผมเอามายืนยันว่าผมใช้งานกับ Tenda สี่ จี Router ตัวนี้ได้ ชาร์จกับ Pocket Wi-Fi ห้า โวลต์ อะไรพวกนี้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น สอง ตัวนี้เนี่ยเป็น Power Bank Universal All in One ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากแนะนำกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการ Power Bank พกพาที่ไว้ใจได้นะครับ Essager ก็ไม่เลวนะ เขาทำออกมาทีหลังแต่ว่าหลายๆชิ้นหลายๆตัวของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ดี สายชาร์จเขาราคาถูกมากแต่ใช้ได้ดีนะ ก็ลองดูรีวิวสินค้าตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ทางร้านเขามีรีวิวยืนยันการสั่งซื้อเพียบเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการคำยืนยันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์คำถามเอาไว้ได้เลย ผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาสินค้าที่ตัวเองใช้อยู่ แล้วก็รู้สึกว่า พอใจประทับใจกับผลที่ได้นะครับ เป็น power bank อเนกประสงค์จริงๆ ผมเอามาชาร์จ Notebook ทั้ง Dell ทั้ง เอช พี นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี ซี นะ ใช้งานได้สบายๆกับ หกสิบห้า วัตต์ก็ที่เป็น หกสิบห้า วัตต์ ผมก็เชื่อว่าเขาออกแบบมาชาร์จสำหรับ Notebook นะครับ Notebook อะแดปเตอร์ Notebook เนี่ยที่เจอส่วนใหญ่จะเป็น หกสิบถึงหกสิบห้า วัตต์นะครับ ยิ่งถ้าเป็นยี่ห้อ Dell นะครับ ส่วนใหญ่อะแดปเตอร์ Notebook ของเขาจะเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับ ก็พอดีเป๊ะเลยใช้งานได้นะครับ ยาวๆไป มี power bank ทั้งทีแนะนำเป็น power bank อเนกประสงค์ all in one ที่สามารถทำได้ทุกฟังก์ชันนะครับ จะคุ้มค่าที่สุดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ